วนมาเลยก็ได้ เฮ้ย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  ยืดยืดยืด ใช้แรงงานน้องเลยทีนี้ เอ้าไม่ใกล้แท้ไอ้ลิถอยอ่ะ มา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  มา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  จักรยานหลากห่วงนี่ก็ถอยขึ้นกันเนาะถอยดีกันเนาะ มา มา
ต้องกว่านี้
อีกหักซ้ายไปเลย โอเคพ่อทำนั่นละ ไหนซ้ำไหนก็ซ้ำนั่นละ ตั้งไหนวะ ขนเข่าต่อครับทุกคน โอ้โหขนเขาลงคอมครับไม่ขนเขาต่อ เดี๋ยวก็ไม่เองดิ เฮ้ยเอลสี่ฮะ เฮ้ย เอลสี่ฮะ วิ เฮ้ยอย่าแก้มึงเอาเรื่องสิครับ แต่ว่ามันเจ็บบอกก้อนหลุดขาดวะ มันอยากไม่ก้อนหลุดขาด เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ยไปว่ามันไม่มาใส่อย่าไป
เดี๋ยวมัน นึง
ยังก่อน มันสุกมาเลยก็ได้ครับแต่ว่าอย่ามันก้อนหลุดขาดครับ ประมาณร้อยยี่สิบโลเฉพาะแต่น้ำหนักน้ำหนักข้าวนะครับ นี่ก็ปั่นเลยนะ เป็น คุณเกียบครับพี่น้องเดี๋ยวใส่เขาไปนั่งครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเที่ยวนะครับได้งานข้าวก็เอาไปเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับ เจอเจอกันคลิปต่อไปครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ เอ้า